สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกอ่านคำที่ประสมสระโอนะคะ สระโอเขียนไว้หน้าพยัญชนะ เมื่อเห็นสระโอให้นึกถึงคำว่า โค คอโอโค มาฝึกสะกดคำนะคะ สอโอโส มอโอโม นอโอโน บอโอโบ คอโอโค รอโอโร กอโอโก กอโอโกไม้โทโก้ โสภา สอโอโส พออาภา โสภา กิโมโน กออิกิ มอโอโม นอโอโน กิโมโน โบ บอโอโบ โบ โค คอโอโค โค โรตี รอโอโร ตออีตี โรตี โกโก้ กอโอโก กอโอโกไม้โทโก้ โกโก้ หนึ่ง โสภา มี กิโมโน สอง โสภา มี โบ สาม โสภา มี โค สี่ โสภา มี โรตี ห้า โสภา มี โกโก้ หมั่นฝึกอ่านนะคะ สวัสดีค่ะ